พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับ แต่ก่อนก็คือ ยี่สิบหก ไร่ทั้งหมดเลยเนี่ยเราเป็นพื้นที่ทำนาอย่างเดียวเลย ณ ตอนนี้เหลือการทำนาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ อีก หกถึงเจ็ด ไร่นะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของเกษตรแบบผสมผสานนะครับ
ตั้น อดุลวิเชียรชัย มีชีวิตคล้ายลูกหลานเกษตรกรไทยหลายคน ที่พ่อแม่พยายามผลักดันให้ห่างไกลจากอาชีพเกษตรกร ที่ถูกมองให้ยึดติดอยู่กับคำว่ายากจน
รากเหง้าเนี่ยเราเป็นเกษตรกรแบบทำนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื่นขึ้นมาเราก็เห็นรวงข้าวแล้ว ทำนาทุกหน้า ได้ยินพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็บ่นทุกหน้าว่าเวลาช่วงราคาตกต่ำเนี่ย ก็ต้องยอมขายทั้งๆที่เรารู้ว่าต้องขาดทุน และก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้
หลังจากเรียนจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์ และทำงานเป็นวิศวกรอยู่เกือบสิบปี ในที่สุด อดุลก็ตัดสินใจลาออกจากงาน ด้วยความมั่นใจว่าความรู้ที่มีอยู่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของครอบครัวได้
เราก็เลยกลับมาคิดว่าเราเรียนจบซะสูงขนาดเนี้ย เรามีทฤษฎีเรามีความรู้มากมาย ทำไมเราไปทำให้กับบริษัทอื่นเขาร่ำรวยได้ ทำไมเราไม่กลับไปทำให้ครอบครัวที่บ้านของเรารวยบ้างล่ะ
น้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่ มาปรับใช้กับพื้นที่ตนเองให้เหมาะสม
พื้นที่ของเรานานเนี่ยเราไม่มีบ่อน้ำนะ เราจะต้องสร้างบ่อน้ำ ต้องต้องสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้เป็นของตัวเอง เราจะต้องมีพืชไร่พืชสวนเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะต้องมีไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ เราจะต้องมีพืช พืชสมุนไพร มีพืชผักสวนครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะต้องมีเป็ด มีไก่ มีปลา
แน่นอนว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย และการสร้างรายได้ก็ไม่เกิดขึ้นในทันที โชคดีที่ธุรกิจเสริมอย่างการเพาะเห็ดและการทำก้อนเชื้อเห็ดไปได้สวย
เรามีรายได้ช่วงนั้นวันละอย่างน้อยวันละ แปดพัน บาท แปดพัน บาทเนี่ยเรามาดูแล้ว เฮ้ยรายได้เรามันเยอะ พอมันเยอะแล้วเราก็ตัดสินใจความโลภเพิ่มโรงเรือนหลายๆโรงเรือน ตอนนั้นตั้งชื่อฟาร์มว่าอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ด เติบโตอย่างก้าวกระโดดมาก ผมลงตอนนั้นเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการมาก
ในขณะที่ธุรกิจฟาร์มเห็ดของเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดด อดุลกลับรู้สึกว่าเขาอยู่รอดเพียงลำพัง แต่กลับทิ้งชุมชนไว้เบื้องหลัง ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยคิดว่าจะกลับมาพัฒนาเพื่อเดินไปด้วยกัน
ผมก็เลยตัดสินใจถอยลงมาก้าวหนึ่งจากโรงเรือนที่มีตอนนั้นอยู่ห้าโรงเรือน ยุบออกเหลือแค่โรงเรือนเดียว ตัดสินใจเปิดตัวเองสู่โลกกว้างเลยว่าผมยินดีสอน และพร้อมปฏิบัติให้กับชุมชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปตั้งปฏิญาณตนไว้แล้วว่าเราจะไม่เดินหน้านำชุมชนแต่เราจะเดินไปพร้อมๆกับชุมชนตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้สามัญชีพชุมชนตำบลคลองหกขึ้นมา
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ซื้อนู่นมาปลูกทีละต้นสองต้นก็พอได้กินไป มันดีตรงที่ว่าเราคือเราไม่ต้องซื้อไงเรามีกินได้เรื่อยๆก็มีแบ่งปันเพื่อนบ้านข้างเคียง อย่างมะม่วงถ้าออกเยอะแล้วก็ขายได้
มันช่วยค่าใช้จ่ายได้เยอะ ช่วยค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยล่ะ อย่างปลาเนี่ยเราเราก็ไม่ต้องไปซื้อ มันมีของมันเองอยู่แล้ว เป็ดเราก็เลี้ยง แต่เราไม่ได้เลี้ยงเยอะ มีอยู่แค่เก้าตัว ก็ไข่วันหนึ่งแปดใบเจ็ดใบหกใบ ก็พอกินทุกวันนี้ เหลือก็ยังได้ไปขาย ทุกอย่างเนี่ยที่ผมปลูกเนี่ยผมขายได้หมดเลยนะ
เราจะไม่อยู่แค่ความฝันแต่เราจะมาอยู่กับความเป็นจริงเราจะสร้างความเป็นจริงไปด้วยกัน
วันนี้ศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหกเป็นทั้งแหล่งแลกเปลี่ยนความรู้การทำเกษตร เป็นศูนย์กลางในการรับซื้อผลผลิตจากสมาชิก เป็นแหล่งแปรรูปผลผลิต และเป็นพื้นที่สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน
สิ่งที่เราได้กำไรกลับคืนมาเนี่ยมันคือความสุข ความสุขที่ชุมชนได้ให้กับเราเขารู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เราได้มอบให้เขามีอาชีพที่ยั่งยืนขึ้นเขาสามารถที่จะหนีพ้นความยากจนจากตรงนั้นไปมีรายได้เสริมแล้วก็มีเงินส่งลูกหลานให้เรียนสูงๆได้ตรงนั้นนะผมภาคภูมิใจมาก